อ่ะพูดถึงความเก่งต้องคู่นี้
ค่ะ
เขานี่นะจะนำพาความพีค EP ที่ 4 จากซีรีส์เรื่องรักไม่รู้ภาษามาให้เราได้อินได้ฟินกันในวันนี้อ่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ
พร้อมอยู่แล้วต้าห์อู๋ออฟโรดค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
เย้
เชิญค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ yeah
เอ็นดูน้องมากเมื่อกี้เดินเข้าเดินออก
นั่นสิ ยังไงดี
แล้วจะเข้ามุมไหนดี
เชิญจ้ะ
มุมไหนดีครับ
เชิญเลยครับ
ได้มุมแล้วนะ
ครับ ได้มุมแล้ว
โอเค
ดี
มา
ครับ
ไหนก่อนอื่นถามก่อนตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างจ๊ะชีวิตประจำวัน
ชีวิตประจำวันเหรอครับ ก็
ยุ่งไหม
นอนดึกตื่นเช้าทุกวันนะครับ
งานเยอะ
ก็แต่ว่าเราก็เต็มที่ทุกวันครับผมเต็มที่ทำเหมือนทุกวันแบบเป็นวันสุดท้าย
โอ
โอ
นี้
คือที่เขานอนไม่หลับเขาตื่นเต้นเพราะว่าเขาอยากดู
้
EP 5แล้ว
คือแฟนๆโกรธมากนะเสาร์ที่แล้วจบอย่างนี้ได้ยังไง
จริง
เดี๋ยวให้ทั้งสองคนwrap
จบแบบ
up ก่อนดีกว่าเนาะ
เออ
ว่า EP ที่แล้วเนี่ย
ครับอัพ ครับ
เกิดอะไรขึ้น
มันมาถึงไหนแล้วตอนนี้
ใช่
ระหว่างพี่หยางคือต้าอู
ครับ
และน้องภูมิใจ
คืออัพโหลด
คือออฟโรด
ใช่ครับโย
ค่ะ
ก็
โย่ wrap up
อะไรอ่ะ
ยก wrap up อันนั้นมันคนละแรปโอ้โห
แล้ว
ไม่น่าส่งให้เล่นเลย
แม่นุ้ยได้ไหมอย่างนี้
เออ
ได้ไหม
แรป
โยโย
แรปที่มัน
แม่แรปกลับ
แรปที่มันคุมอาหารหรือเปล่าครับ
ขอโทษครับ
โอ้
อันนั้น
อ๋อ
อะถ้าอย่างนั้นไปเล่นที่บ้าน
โอเค ไม่ได้ว่า
สรุปให้ฟังหน่อย
ครับผมก็ EP 4นะผมเป็น EP ของการแบบไปซ้อมเดทกันเป็น EP ของการลองใจกันเหมือนเราได้ซ้อมเดทกับทั้งพี่หยางแล้ว
อ่ะฮะ
ค่ะ
ก็ได้ไปเดทจริงๆกับพี่แทมมี่
ทำไมอะภูมิใจถึงเลือกพี่หยางอะไม่มีคนอื่นเหรอในร้านอะ
เพราะว่ามันไม่มีคนอื่นแล้วเอาจริงๆเพราะว่าคนอื่นต้องเป็นพนักงานเราเป็นเหล่าป่านที่เราสามารถแบบเอาออกไป survey ออกไปแบบว่างได้ในเว้ลางานได้เราก็เลยชวนพี่หยางไปแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเขาเป็นคนที่เป็นคนจีนที่รู้ว่าต้องจีบสาวจีนยังไง
อ๋อในเวลางานได อ่ะโอเค
จริงๆเขาอ่อยผมครับในซีรีส์ถ้าดูถ้ามีทีมลูกมีทีมแม่ลูกอย่างอยู่
เออ อ่
อ่า
ก็คือเขาอ่อยเราคือจริงๆเขาจับตะเกียบเป็นแล้วนะแต่ว่าเขาแบบอุ้ยพี่ผมจับตะเกียบไม่เป็นเลยอ่ะ
า อ๋อ
คนอะไรโตป่านนี้จับตะเกียบไม่เป็น
ใช
คนแบ่บภูมิใจนี่แหละ
อ๋อเหรอ
คุณหนูอะเขาคุณหนูอ่ะ
ที่บ้านใช้หุ่นยนต์ครับแบบหุ่นยนต์ในการคีบ
อันนี้
ดู
ป้อนเข้าปาก
มันต้องมีจับไม้จับมือ
เนี่ยเห็นไหม
ไม่แต่พี่หยางก็คือแบบว่าแอปไม่รู้เหมือนกับเขาไงก็ไปสอนเขา
เนาะ
เรา
ไง
ก็สอนเขาเราได้จังหวะก็เอาเลยครับ
อันเนี้ยคือเรื่องของเรื่องในเรื่องอะภูมิใจเนี่ยกำลังจะไปขอให้พี่หยางเนี่ยมาซ้อมเดทเพราะว่าภูมิใจเนี่ยจะไปเดทกับพี่แทมมี่
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
ถูกไหม
ซึ่ง situation มันก็จะคล้ายๆกับพี่แทมมี่แต่ความรู้สึกที่มันต่างกันออกไป
ฮะ
คืออะไร
คือสมมุติเราไปซ้อมเดทกับพี่หยางใช่ไหมครับเราจะเป็นตัวเราเองมากกว่า
ครับ
เรารู้สึกว่าเรามีความสุขในการที่จะอยู่กับเขามากกว่าเพราะเราเป็นตัวเองแต่พอเราไปเดทกับพี่แทมมี่เราเหมือน
อ๋อ มันยังไงฮะ
เราได้ทำอะไรที่มันเหมือนกันเลย
เป็นยังไง
อ่า
situation เดียวกันแต่ความรู้สึกมันต่างออกไปเพราะว่าพอเราไปเดทกับพี่หยางมาแล้วเนี่ยตอนไปเดทกับพี่แทมมี่คือหน้าพี่หยางลอยมาตลอด
อ่าฮะ
ใช่เขาจะคิดถึง
เฮ้ย
เอางี้คิดถึงแต่ฝั่งนี้
แต่หน้า
คิดถึง
สมมติพี่นุ้ยเป็นพี่แทมมี่
เออ
สมมติไปเดทกัน
น้องภูมิใจอ่ะ
ต้องภูมิใจ
เราเป็นไงเราเป็นไง
เป็นยังไงบ้างวันนี้อ่ะ
ได้ไหม ไปเดทกับพี่แทมมี่คนนี้ได้ไหม
ไปเดทกับพี่แทมมี่คงนี้ได้ไหมอ่ะ
ผมรู้สึกผมน่าจะต้องเทคยาไปแป๊บนึง
ทำไมอ่ะ
อ๋อต้องจะได้ตา
ปวดหัว ปวดหัว
ไมเกรนขึ้นอะไรอย่างงี้ หยอกเล่นหยอกเล่น energy เยอะ
เพราะว่า energy เยอะพี่นุ้ย energy เยอะน่ารักกว่า
อ๋อ
น่ารักไง
ขอบคุณต้าอู๋
ครับ น่ารักกว่าเยอะเลย
ครับ
งั้นไปเข้าซีนนี้ดีกว่า
เออ
ใต้ต้นไม้
ใต้ต้นไม้ต้นรัก
เกิดอะไรขึ้นอ่ะอันเนี้ย
ก็คือเราไปเดทกันครับเป็นสถานที่สุดท้ายแล้วที่เขาอยากอยู่ดีเขาก็อยากพาเรามาเพราะเขารู้ว่าเราชอบเบสบอลทีนี้เราก็เลยปาไปปามาเหนื่อยๆเขามาถามเราว่าแล้วพี่เคยมีแฟนไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเจอพี่เจอคนที่ชอบจะเป็นยังไง
อ๋อจะทำยังไง
ใช่ไอเรา
ก็อ่อยเราแหละ
อ่อยสุดๆถ้านอนก็คือถูกต้องแล้วอ่ะ ถ้านอนก็คืออ่อยเราแล้วอ่ะเราก็เลยแบบถ้าเจอ
ภูมิใจอ่ะ
ผมพี่ก็คง
แล้วมันผิดอย่างเดียวนะคือผิดตรงสถานที่แล้วก็จังหวะก็คือ EP เนี้ยเป็น EP ที่เพื่อนๆ last one ได้เข้ามาด้วยพี่เจลเป็นต่อก็คือจังหวะที่มันกำลังจะ หน้าใกล้แล้วเราก็แบบเฮ้ยมันเกิดอะไรกับหัวใจนะตอนเนี้ยแล้วก็มันมีจังหวะโอ๊ยแบบมีแบบว่าคนสะดุดอะไรเงี้ยมาวิ่งมันเป็นสวนสาธารณะ
ใช่จะได้เป็นต่อก็มาแบบมาช่วยรับบทด้วยเป็น
นี่ มันใกล้แล้ว
ใช่นี่แล้วก็จะเห็นสองคน นี่เป็นแบบว่าชาวบ้านแถวนั้น
ชาวบ้านหนึ่งกับชาวบ้าน
หนึ่งกับชาวบ้านสอง
เป็นชาวบ้าน VIP นะ
นิสัย
ถ้าพี่อยากเจอคนคนนั้นขึ้นมาจริง
ๆ
พี่อยากจะทำไงอะครับ
เฮ้ย
ถ้ากูเจอคนคนนั้นขึ้นมาจริงๆกูก็คง ทำแบบนี้
แล้วก็
ต้องพูดเสียงสั่นด้วย
ใครจะรู้ฉันต้องกลั้นใจเท่าไร
เสื้อจะเห็น
เขินเล่นเองเขิน
เล่นเองเขินเองเขินเอง
คือผมก็ไม่ค่อยเห็นตัวเองในมุมแบบนั้นไงเพราะปกติเราจะไม่เห็นตัวเอง
แล้วทำไมต้องกระซิบอ่ะ
ทำไมตอนพูดต้องอย่างนั้นน่ะ
เขาอยู่ใกล้ๆแล้ว
อันนี้ ตอนถ่ายเขินไหมคะตอนถ่าย
ไม่เขินครับ
รอ
ตอนถ่ายเราถือความต้องการเข้าไปในซีนอย่างเดียว
คือเป็นตัวละครเป็นตัวละครใช่ไหม
เป็นตัวละคร
ต้องการ
แต่อูใช้คำได้น่ากลัวมาก
ความต้องการคืออยากจูบ
มากเลยอ่ะ
ความต้องการของตัวละคร
และที่สำคัญในร้านชำเธอก็ทำสำเร็จ ไหนเล่าซิร้านชำนี่เกิดอะไรขึ้น
โอ้โหคือจริงๆใน EP 4 ตอน
มันเข้มข้นมากเลยนะ
ที่ทุกคนเห็นเนี่ยที่แบบว่ามันตอนสุดท้ายแล้วครับเหมือนภูมิใจอ่ะเพิ่งไปเดทเสร็จกับพี่แทมมี่มาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยความรู้สึกตรงนั้นอ่ะมันไม่ใช่รู้สึกมีความสุขเท่ากับตอนที่เราไปอยู่กับพี่หยางเลยนะ
สับสนกับตัวเอง
ใช่แล้วภูมิใจมันเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองก็เลยมาเหมือนพูดตรงๆกับพี่หยางแต่เหมือนตรงนั้นเองก็เหมือนเป็นการสารภาพรักไปในตัว
ดึกก็ดึกแล้วมาอยู่ที่ร้านแล้วก็มาบอกว่าผมคิดถึงแต่หน้าพี่ ไอเราเห็นจังหวะนั้นเราก็เลยจูบเขาให้เลยครับ
แล้ว
เรานี่หมายถึงพี่หยางนะครับ
พี่หนุ่ยอึ้งไปแล้วตอนนี้
เนี่ยแล้วเขาก็คือเข้ามาจูบเราใช่ไหมแต่ว่าความรู้สึกตอนเนี้ย
กระชากเข้าไป
ใช่ใช่ก็อย่างที่เห็นครับคือ มันเป็นซีนสุดท้ายของ EP
ครับ
ซึ่งทิ้งปมไปว่าEP ต่อไปเนี่ยภูมิใจจะตอบรับ
พี่นุ้ยไม่อยู่แล้ว
ยาแก้ไม่เคยยังเหลือไหม
อ๋อยา
เอาให้แม่กินก่อน
เดี๋ยวก่อนจะให้แม่กินให้ผมกินก่อนแขนผมจะหลุดแล้วตอนนี้ข้างนี้
เธอกินยาคลายกล้ามเนื้อก็พอแล้ว
ต่อ
ซึ่งทิ้งปมไว้ว่าภูมิใจเนี่ยจะตอบรับ
ใช
ของจูบนี้ไหมหรือว่าจะแบบว่าไปเลยเพราะว่าเรารู้สึกยังช็อกอยู่กับแบบอยู่ๆก็เข้ามาจูบเรา
่ เขาไม่เคยโดนจูบไงแต่เขาขยับปากตอบนะ
เรานี่นะ
มัน เลยตัดยากนิดนึงทางเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยมันต้องตัดให้ดูแบบไม่เห็นมันต้องจูบใสๆอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
18 บวกแล้วนะรายการรอบวันเนี่ย
เฮ้ยไม่แล้วทำไมมีแบบว่า
<laughs>
เป็นอะไรอ่ะ
ทำไมได้ข้อมูลมาว่ามันเป็นจูบแรกของออฟโรดอ่ะ
ครับ ก็เพราะว่าในซีรีส์อะเพราะว่าในเขาเรียกว่าอะไรอะภูมิใจอะมันไม่เคยมีความรักมาก่อนแล้วเราก็ยังไม่เคยแบบได้
แต่เราขยับปากตอบเขาอ่ะ
ไม่รู้ดูมาเยอะ
ฮะ
แล้วเราปฏิเสธได้นะต้าอู่เราปฏิเสธได้นะ
หมายถึงว่าดูหนังดูละคร
ออฟโรด
คือ
ออฟโรดออฟโรด
ออฟโรดปฏิเสธต้าอู่ได้นะ
ปฏิเสธได้นะ
เรายังช็อกอยู่ครับเรายังแบบไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันก็อาจจะเป็น feel แบบอยู่กับทบทวนตัวเองอยู่แล้วก็ อยู่กับความรู้สึกตรงนั้นก่อนว่า เรารู้สึกอะไรอยู่วะ
มันไม่ทันตั้งตัวไง
ไม่ทันตั้งตัวด้วย
ฟิลชิมอะครับว่าใช่หรือเปล่า ประมาณนั้น
เฮ้ยวันนี้เขาขยี้นะ
เขา
นะ
ผมแบบเหมือนเรายื่นอาหารไปก็ชิมก่อนแล้วกัน ใช่เปล่านะ
โอเคไหม แต่จริงๆแล้วอ่ะน่าจะใช่แล้วแหละแต่แค่ว่าเขายังไม่แบบ
น่าจะใช่แล้ว
ไม่รู้จักตัวเอง
ต้องลองดูกันใน EP 5 ผมบอกเลยว่ามีคำตอบแน่นอน
จริงเหรอ
EP 5
แล้วก็คือแซ่บกว่าเดิมปะ
มันแซบขึ้นเรื่อยๆเลยครับ
โอ้โห แซ่บขึ้นเรื่อยๆครับจะบอกว่าหลังจากนี้คือเหมือนแบบเป็นเนื้อที่พร้อมแบบพร้อมทานแล้ว
เรื่องราว
อุ้ย
เฮ้ย
คือเหมือนเราบ่ม
เมื่อกี้ชิม
ชิมแล้ว
คือบ่มมาจนแบบ
บ่มมาจนแบบเข้าเนื้อแล้ว
สุกละ
อันนี้เดี๋ยวกรีดแล้วก็ย่างให้เลยฮะ
โอ้โห
แม่นุ้ยเวลาดูเนี่ย
เสาร์นี้เคลียร์คิว
เอาหมอนไว้ข้างๆนะ
ทำไมอ่ะ
พรุ่งนี้แล้ว
อย่าให้คนอื่นอยู่ข้างๆพรุ่งนี้แล้วนะฮะ
พรุ่งนี้แล้วครับ สามทุ่มครึ่ง จริงๆก็อยากให้ทุกคนมาดูกันทางช่องวัน31จริงๆมันเป็น
นะ จ้ะ
มาถึงจุดที่แบบว่าไคลแม็กซ์แล้วเพราะว่ามัน EP ซีรีส์มันก็มีแค่8ตอน
ค่ะ
ครับ
ซึ่ง EP 5มันถ้ามันไม่พีคมันก็ไม่รู้จะไป EP ไหนแล้ว
โอ
มันใกล้แล้ว
ครับ ค้รบรสครับใน EP
ครับ
ครบรถ
5ก็อยากให้ทุกคนมาดูกันครับผม สามทุ่มครึ่ง ทางช่องวัน31นะครับ
ดีมากอ่ะอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่พูดไม่ได้เพราะว่าละครเรื่องนี้ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมีเพลงในละครด้วย
ใช่ครับ
ใช่ใช่ครับ
ถูกไหม2เพลงด้วยกันปล่อยออกมาแล้วเพลงแรกก็คือรักไม่รู้ภาษา
ใช่ครับ ใช่
ใช่ไหมอีกหนึ่งเพลงของต้าอู่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ
ชื่อเพลงอะไรนะครับ
เป็นไรไหมครับ Would you mind ครับ
ครับ
เพลงนี้เป็นไงฮะ
เป็นเพลงนี้ค่อนข้างเพราะครับแล้วก็
เพราะเลยได้ไหม
อะไรอ่ะ
และ
อ่ะ
อะไรอ่ะ
มันเพราะนะ
เพราะ
เราพูดไปก่อนว่ามันก็เป็นเพลงที่เกี่ยวกับแทนความรู้สึกของเราด้วยเป็นเพลงแอบรักอะไรแบบนี้
ครับ
ฟังสดๆได้ไหม
ได้ครับ
ขอสักฮุกหนึ่ง
ได้อยู่แล้วต้าอู่เก่งอยู่แล้ว
เป็นไรไหม ถ้ามีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจ ถ้าเขาไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้ ไม่ได้ดีสักเท่าไร ไม่ใช่ใครที่คู่ควรรักเธอ ประมาณนี้
โอ้โห
โอ้โห นี่ไง
ค่อนข้างที่จะเพราะ
อย่าใช้คำว่าค่อนข้าง
ค่อนข้างเหรอเนี่ย
ตัดค่อนข้างทิ้งไปเลย
เพราะ
เพราะ
เนาะเพราะมากฮะ
มากนี่คือสด
แต่เดี๋ยวมีเพลงของน้องด้วยนะ
เหรอ
ใช่ใกล้แล้วใกล้มา
ใกล้แล้วใช่ไหม
ครับใกล้แล้วครับเพราะว่าจริงๆเพลงของแต่ละคนเนี่ยก็จะเป็นเพลงที่บ่งบอกความรู้สึกของตัวละคร
แล้ว
แทนความรู้สึก
แทนความรู้สึกของตัวละครอันนี้เขาเศร้าไปแล้วของผมเป็น
จ้ะ
energy ที่แบบว่า alert แบบเป็น feel แบบว่ามีความสุขต้องเป็นเพลงที่แบบว่ามีความสุขหน่อยใช่เป็นความสุขใช่ก็ใกล้ๆแล้วครับผมเพลงของผมก็เป็นเพลงง่ายๆที่
สดใส อ่าฮะ
ทุกคนคาดไม่ถึงแล้วก็เพลงเนี้ยเป็นเพลงที่ผมมีส่วนในการแบบว่าแต่งเนื้อบาง
เฮ้ย
อู้
ท่อน แล้วก็ได้พี่สุดที่รักของผมมาช่วยด้วย
ใคร ต้องติดตาม
ต้องติดตามต้องติดตาม
ไม่บอกว่าเป็นพี่คนไหนเพราะว่าผมมีพี่หลายคน
อ๋อ
ครับ
โอเคงั้นติดตามกันได้นะคะสำหรับซีรีส์เรื่องรักไม่รู้ภาษา
จ้ะ
ครับ
แล้วก็เพลงรักไม่รู้ภาษาและก็เพลงเป็นอะไรไหมและก็เพลง
ครับ เพลงยังไม่บอกชื่อครับ
เกือบแล้วนะ
ยังไม่บอกชื่อ
เฮ้ย
ไม่หลอกถามหลอกถาม
เกือบหลุดแล้วรายการสดด้วย
ยังไม่บอกชื่อ
เอาวันนี้ขอบคุณต้าห์อู๋ออฟโรดด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณคร
ครับ
น่ารักมากๆ
ับ